บุฟเฟ่หมูกระทะรวมเครื่องดื่มอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาร้านนี้โคตรคุ้ม ร้านนี้ชื่อว่าเมาเนื้อมันเนยแม่โจ้นะครับรายอาหารเขามีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสามชั้นหมักสันคอหมูเนื้อต่างๆ ทะเลซีฟู้ดเขาก็ยกมาให้กันแบบจัดเต็ม กุ้งของเขาก็ตัวใหญ่มาก ต้องบอกว่าวัตถุดิบที่นี่เขามีเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะทุกคน มีทั้งท้องแซลมอนแมงกะพรุนน้ำมันงา แล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วที่สามารถตักได้ไม่อั้นใบพายเนื้อสามชั้นมาเป็นคอนโดแบบนี้เลย ของทานเล่นก็มีทั้งข้าวผัดกระเทียมหมี่หยกไข่หมึกแล้วก็ของทอดอีกเพียบ ไข่หมึกชิ้นใหญ่น่ากิน น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มพริกไทยดำ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเมาเนื้อ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของหวานและไอศครีม น้ำก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วมีให้เลือกหลายรสชาติเลย น้ำอัดลมก็มี ที่ชอบคือมีชานมไต้หวันที่ใส่มุกได้ไม่อั้น ที่ร้านเขามีเตาให้เลือกถึงสี่แบบ มีทั้งเตาหมูกระทะ ปิ้งย่าง ย่างเนย แล้วก็ชาบู ขอเปิดที่กุ้งดองซีอิ๊วก่อนเลย บอกเลยว่ารสชาติเด็ดมาก ผมมากินเป็นบุฟเฟ่ต์สองสองเก้านะครับ มีทั้ง ribeye ใบพายแล้วก็สามชั้นด้วย สามชั้นย่างหอมๆเอามากินกับน้ำจิ้มสุกี้ก็ยิ่งอร่อยมาก หรือจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเมาเนื้อก็ยิ่งฟิน ใครชอบปิ้งย่างเอากุ้งมาปิ้งบนเตาย่างแบบนี้กันได้เลย กุ้งเนื้อเด้งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดยิ่งแซ่บ ใครอยากกินย่างเนยหรือกุ้งกระทะร้านนี้เขาก็มีเตาย่างเนยให้ทำกุ้งกระทะฟินๆแบบนี้ได้เลย บอกเลยว่าหอมอร่อยมาก ใส่ชีสเพิ่มแค่ถ้วยละยี่สิบเก้าก็ได้กินชีสมอสซาเรลล่ายืดๆฟินๆแบบนี้ ส่วนใครอยากกินชาบูที่นี่เขาก็มีหม้อชาบูด้วยครับ เอาเนื้อไปจุ่มแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มพริกไทยดำบอกเลยว่าโคตรอร่อย ปิดท้ายด้วยของหวานไอศครีมและผลไม้บอกเลยว่าอิ่มคุ้มมากๆ ร้านเปิดทุกวันสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งพิกัดร้านเมาเนื้อมันเนยแม่โจ้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เป็นบุฟเฟ่ที่โคตรคุ้มมาลองกันนะครับ